ไม่มีอะ
เอาไง
ทำภารกิจ
ทอยกล่องเหรอ
ขโมยของ
เอาละ
ไม่เป็นไรเอาไปไว้ที่โล่งๆก่อนอย่างน้อยก็
กลางแจ้งเลย
ผมเอง
แปลงหน้าแปลงหน้า
เฮ้ยมาสิวะ
ยังไม่กินเลยพี่เจเพิ่งมาพี่ เอาก่อนเลย
เฮ้ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นชั้นสอง ตายตายตาย เจ็บไหมคุณเป็นเจ็บไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
แบนสอง
มาละ ผมแตกว่ะ
ต้นไหน
โล่ง
ตาย
เออ ผมเกิดทันอยู่ดีนะสั่งเตียง
ฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจ ตายตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
อินล่ำสัตว์เลยเฮีย ตัวไหนตัวไหน ได้จากไหนไปไหนพี่
ผมเฝ้าศพคุณเบนอยู่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย
ผม ข้างนอกข้างนอก
ตายตายตายมาตาย
สี่ตัวแล้วเหรอ
Just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down.
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ ตาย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 สอง
มึงอย่าแต่งตัวเหมือนกันได้ไหมกูหลอนมึงเนี่ย
คิงเอตายหนึ่ง
เป็นเก็บปืนมันถอยเลย
ยังไม่แตกหรอก ตายสอง ตายสองตายสอง
โอ้วาบโอ้โห
ตายสอง เหี้ยลากไปทางไหนเรวะเนี่ย
Maybe I'll leave, baby, but you know I
โอ้โห ตายสองตายสองตายสองตาฟี่กับเตอร์นาหีตาย ตายสาม
ตายยัง ห้องน้ำ
ตายสองผมยัดได้สองผมยัดได้สองแล้ว ผมยัดตายสอง ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เฮ้ยมันจอดแล้วมันจอด
ตายอีกหนึ่งตายหนึ่งบาวัดตายบัตเบอร์เกอร์ตาย
เป็นไงบ้างมันก็มาแล้ว
ตายพุซี่ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง ตายพุซี่นั่นตาย
ใครวิ่งเก็บปืนอ่ะอยู่ข้างหลังอ่ะได้ไหมอ่ะ
ตายตัวหนึ่งตายตัว
บนเหรอ
ตัวที่อะไรตายวะ
หนึ่ง
สวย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  โอ้ย ไม่ได้ตรงเต็มไม่ได้ตรงตีตัวนึง
ฮะ โอ้อีกแล้ว
มันวิ่งมาจากไหนเยอะแยะ
ตายสองตายสองตัวมาจากเสาไฟฟ้าตายสอง
เป้าเรืองแสง
นี่ นี่ ตายสองไอ้สัส ตายตายสีบ้าตาย ตายสอง โอเค
บ้านเจ็ดเหลือกี่นัดอ่ะ
ตายตัวหนึ่ง ตายสองได้เบรกคืนมาแล้ว ชิดแล้วชิดแล้ว ตายตายตายจานกตาย ฉันหนึ่งเข้าแล้วฉันหนึ่งเข้าแล้ว ตายสองตายสองโลโลนาตาย
โอเคโอเค
ทำไมเดี๋ยวรถเป็น
ตายสามซีรีตาย ตายตายตาย
สวยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
อย่าออกมานะ เดี๋ยวมันเรียกญาติมายัดแน่เลย ตายสอง เฮ้ย
อุ้ยอ้าวไอ้เหี้ย
เอามีสามนี่หว่า
ผมไม่ได้สี่ตัวนี้ว่ะ
ตายสาม
สวยสวย ผมไม่ได้สี่ตัวนี้
ตายสี่ ตายตายดูเรียนตาย ตายสองสิริตาย
เจ๊ดูยังไงก็ได้
ตายสาม
รออยู่บ้านน่ะ
แกนพีพีตาย